อ่ะตื่นเช้าวันนี้มาพูดเรื่องทองทองทองผ่านสนามบินนะคะเมื่อวานยายจ๋าเจอเคสที่ของ เอ่อเดนมาร์กเนาะนั้นพี่เขาซื้อทองมาสองบาทเขาก็โดนเสียค่าปรับประเทศเดนมาร์กขากลับมาประเทศเดนมาร์กนะคะณวันนี้เช้าวันนี้ก็สนามบินที่ประเทศสวีเดนนะคะหลังพบทองมูลค่า สามแสน โคนซุกอยู่ในกระเป๋าพี่น้องขาเจ้าหน้าที่ก็รักษาความปลอดภัยที่สนามบินนะคะประเทศสวีเดนตรวจพบหญิงรายหนึ่งพกทองคำมูลค่าประมาณ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน โคนอยู่ในกระเป๋าเดินทางและยังพกเงินสดอีกประมาณ หกหมื่น โคนระหว่างกำลังจะเดินทางออกจากนอกประเทศอันนี้ขาออกนะจากสวีเดน ออกแต่ไม่รู้จะไปไหนเนาะทั้งทองและเงินสดไม่ได้มีการแจ้งต่อ กรม ศุลกรนะคะตามระเบียบการส่งออกหลังจากสอบถามเจ้าหน้าที่ถึงได้ควบคุมตัวหญิงรายดังกล่าวแล้วขณะนี้เธอถูกสงสัยในข้อหาฟอกเงินขั้นร้ายแรงอืมอ่ะพินิจพิจารณากันนะคะพี่น้องขาเราก็รู้ๆกันอยู่เนาะเรื่องการเอาทองผ่านสนามบินเอ่อระยะขนาดนี้ก็โอ้โหว่าไปกระทองตั้งตอนนี้บาทละ เจ็ดหมื่น กว่าพุ่นเด้ก็ก็ยังว่าอยู่ปีนี้กลับบ้านเอาไปขายกินซะว่า เงินก็ล่อยหล่อแล้วนะ <laughs> เนาะอ้าวระมัดระวังกันนะคะถ้าใครเจอณขณะนี้เป็นยังไงแต่ละประเทศไม่ว่ายุโรปเบลเยียมฮอลแลนด์ฝรั่งเศสอังกฤษเยอรมันนะคะเอามาแชร์กันวันนี้ประเด็นของสวีเดนใครตามข่าวยาวๆลองมาเสริมเติมให้กับยายด้วยเนาะมีข้อมูลเพิ่มไหมนะคะ อืมเตือนกันเตือนกันอย่าหาทำทุกประเทศยุโรปเราก็มีงบประมาณอยู่แล้วนะคะแต่เรื่องทองนี่สิเราต้องพินิจพิจารณาใส่คอใส่แขนใส่ได้เท่าไหร่ปีที่แล้วยายจ๋าก็ใส่สองบาทสองบาทสี่บาทเด้แหวนอีกสองวงโอ้ห้าบาทคือกันก็ทั้งไปแล้วก็กลับมาได้เนาะเอแต่ถ้าวันดีคืนดีนะคะเพราะเรื่องการยึดทองเนี่ยเอ่อเสียค่าปรับเนี่ยบอกตรงๆว่า มันมีหลายเคสแม้กระทั่งบางคนเจอบาทเดียวก็ยังเจอเสียเป็นสี่ร้อยยูโรนะคะเออมันเป็นสุ่มอะจังหวะที่ว่าใครจะเจอใครจะตรวจดวงดีก็ผ่านไปแบบนั้นเหรอ สาธุก็ให้ทุกคนดวงดีผ่านแต่เราก็ต้องอยู่ในปริมาณนะคะห้ามเกินงบโดยเด็ดขาดถ้าเจอขึ้นมาบ่คุ้มเด้อบ่อยากเสียเอ็กซ์ตร้านะแม่เนาะเอามาเตือนกันนะคะชีวิตนะช่วงนี้กับการเดินทางเพราะช่วงนี้จังหวะนาทีทองเขาเรียกว่าทองแพงทองกำลังขึ้นอ่าริบลิ่วเนาะและประมูลค่าอ่าสองแสนแปด หมื่นห้าพันโคนนี้เปรียบเท่าเทียบเท่ายูโรเท่าไหร่ยายก็ไม่รู้เนาะเงินโคนนี้ไปอีก step หนึ่งเพราะเราก็จะมาเน้นที่ยูโรว่าถือเงินผ่านประเทศได้ จำนวนหมื่นยูโรแต่ทองนี่เอ๊ะไม่รู้กำหนดถ้าใครรู้กำหนดก็เอามาแชร์กันจะได้ระมัดระวังเนาะ